ยุงดูดเลือดของเราได้อย่างไร เคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเจ้ายุงตัวร้ายถึงใช้ปากที่มีขนาดเล็กมากๆดูดเลือดของเราเข้าไปได้ แถมยังหาจุดที่จะดูดเลือดได้เป็นอย่างดี ปากของยุงมีความแข็งแรงแค่ไหน มีกลไกอะไรซ่อนอยู่ วันนี้พี่จูนจะพาทุกคนมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการดูดเลือดสามารถทำได้โดยยุงเพศเมียเท่านั้น เนื่องจากมันอาศัยโปรตีนและธาตุเหล็กที่อยู่ในเลือดเพื่อสร้างไข่ของมัน หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่ายุงตัวเมียเสาะหาอาหาร ซึ่งก็คือเลือดได้อย่างไร คำตอบก็คือมันมี chemical sensor ซึ่งสามารถตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์และกรดแลคติกได้ในระยะไกลถึง 100 ฟุต หลังจากที่มันจับสัญญาณได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้เคียง สิ่งมีชีวิตหายใจออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มันก็จะอาศัยจมูกของมันนำทางไปยังเหยื่อของมันทันทีนั่นเองค่ะ ความจริงแล้วยุงไม่ได้กัดเรา แต่ยุงใช้งวงจิ้มผ่านผิวหนังด้านนอก เหมือนอย่างที่เราใช้หลอดดูดน้ำ ซึ่งส่วนนั้นก็คือปากที่มีลักษณะคล้ายงวงหรือท่อ ปากที่มีลักษณะคล้ายงวงหรือท่อของยุง คืออวัยวะที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งภายในงวงหรือท่อยาวๆที่เป็นเหมือนปลอกหุ้มเกาะนี้ ยังประกอบไปด้วยส่วนอื่นๆอีกมากมายที่มีความซับซ้อน โดยชิ้นส่วนที่อยู่ภายในจะสามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์เท่านั้น ยุงจะใช้งวงหาเส้นเลือดในชั้นผิวหนัง เมื่อยุงพบเส้นเลือดมันจะปล่อยน้ำลายออกมา ในน้ำลายยุงจะมีสารต้านการแข็งตัวของเลือด ซึ่งจะช่วยให้เลือดไหลโดยไม่แข็งตัว ทำให้ยุงสามารถดูดกินเลือดได้อย่างสบายพุงแดงๆของมันนั่นเอง เมื่อระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเรารู้สึกถึงสิ่งแปลกปลอมที่บุกรุกสู่ร่างกาย ร่างกายจะสร้างฮิสตามีนขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม ระดับฮิสตามีนที่เพิ่มขึ้นบริเวณที่ถูกยุงกัด เป็นเหตุให้หลอดเลือดในบริเวณนั้นขยายตัว ทำให้เกิดอาการบวมแดง ทำให้เส้นประสาทในบริเวณนั้นได้รับการกระตุ้นและระคายเคืองอย่างผิดปกติ ทำให้เกิดอาการคันขึ้น นอกจากยุงกัดจะทำให้เรามีแผลแสบๆคันๆไปหลายวัน ยังเป็นสาเหตุของโรคติดต่อมากมาย แตกต่างไปตามสายพันธุ์ของยุง เช่น ไข้เลือดออก ไข้สมองอักเสบ มาลาเรีย เท้าช้าง หรือแม้กระทั่งไวรัสซิก้าได้ เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเรื่องยุงกัดเป็นเรื่องขำๆ เดี๋ยวก็หายอีกต่อไป ระวังอย่าให้โดนยุงกัดจะดีกว่าค่ะ ก่อนจะจากกันไป วันนี้พี่จูมีวิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนยุงกัดมาฝากกันค่ะ 1. ใช้ยากันยุง ไม่ว่าจะเป็นแบบฉีด พ่น ทา จุดควัน ปล่อยคลื่นรบกวน หรือไอระเหย สุดแล้วแต่จะหามาได้เลยค่ะ 2. เลือกสวมเสื้อผ้าสีสว่างๆ ซึ่งไม่ดูดซับความร้อน 3. อาบน้ำให้ร่างกายสะอาด ปราศจากเหงื่อและความร้อนสะสมที่ผิวหนัง 4. หลีกเลี่ยงสถานที่ที่น่าจะมียุงชุม เช่น ที่ชื้นๆ มืดๆ ริมน้ำในป่า ข้างพงหญ้า หากจำเป็นจริงๆ นอกจากสวมเสื้อผ้าสีสว่างแล้ว อาจสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หรือหาผ้าบางๆ มาคลุมตัวเพิ่ม 5. ติดมุ้ง ตาข่าย บานเกล็ด หรือมุ้งลวดที่หน้าต่างในบ้าน และอย่าเปิดประตูหน้าต่างไว้ในช่วงเย็นๆ หรือพลบค่ำให้ยุงเข้าบ้าน 6. ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงในบ้าน เช่น จานรองกระถางต้นไม้ ชาม กะละมังที่น้ำขังนอกบ้าน ตุ่มน้ำที่ไม่มีฝาปิด ชามข้าวสัตว์เลี้ยง แจกัน เป็นต้น